สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับมื้อนี้เป็นวันพระ บ่าวจิ้นจะมาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะครับ และก็บ่าวจิ้นก็ตั้งใจสิลงคลิปนะครับทุกคลิปนะครับ ที่บ่าวจิ้นสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับตั้งจิตอธิษฐานไปกับบ่าวจิ้น ในการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกันสาติ พุทธังสัตตารณมหาปกาลังสรณังคัจฉามิธัมมังสัตตารณมหาปกาลังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตตารณมหาปกาลังสรณังคัจฉามิ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสานิ พุทธชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสานิ ธรรมชาลิปริเขเตรักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสานิ ปัจเจกพุทธชาลิปริเขเตรักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสานิ สังฆชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินกาโรกุกุสันโทสิโรมัชเชโมโกนะคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสักกยามุนิโคตโมยะกันเนยกาโรริยเมตโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหัง สาธุ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ